นักขุดเริ่มปรับตัวเป็นแนวทางเซนมากขึ้น อี ที เอฟ ของ Bitcoin ทำลายอุปสรรคอย่างแข็งแกร่ง Bitcoin จะสามารถพุ่งไปถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้หรือไม่ Ethereum กำลังเผชิญกับการแลกเปลี่ยนที่ผันผวน การขุดเหรียญ ยู เอส ดี ซี มูลค่า สองร้อย ล้านดอลลาร์ จะสามารถทำหน้าที่เป็นตัวเร่งมูลค่าราคาให้พุ่งขึ้นสูงขึ้นได้หรือไม่ การคำนวณควอนตัมจะเป็นภัยต่อความปลอดภัยของ Bitcoin หรือไม่ นักพัฒนาของ โซลานา ตอบอย่างมั่นใจว่าพวกเขาสามารถต้านทานได้ ด้วยการชี้แนะจาก เอ็ม วี อาร์ วี และ Pi Cycle อาจจะยังมีพื้นที่เพิ่มขึ้นอีกหลายร้อยจุดสำหรับ Bitcoin ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ การปรับเปลี่ยนอัลกอริทึมครั้งใหญ่ของแพลตฟอร์ม X ทำให้เกิดความโกรธเคือง การกระจาย traffic จะยุติธรรมจริงหรือไม่ เจ้าฉางเผิงได้ชื่นชมอีลอน มัสก์อย่างเปิดเผย การตอบโต้ระหว่างสองคนนี้แฝงความลับอะไรไว้บ้าง ถ้าพลาดครั้งนี้คงต้องรออีกหลายปี บี ที วี แจกรางวัลใหญ่รวมถึงเครื่องขุด Doge และ Balance Node คุณได้รับรางวัลแล้วหรือยัง วัดโลกใหม่ด้วยคริปโตเคอเรนซี เปิดเคล็ดลับความมั่งคั่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา แล้วมาค่อยๆมั่งคั่งไปพร้อมกัน วันจันทร์ที่ หก มกราคม ยินดีต้อนรับสู่ช่องภาษาไทยของ BitcoinTV กับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ โดยมีผู้สนับสนุนหลักคือ เอ็ม เอฟ ที Your Talent Our Investment Unlimited Gains ก่อนอื่นครับ เรามาเริ่มกันที่ข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการคริปโตกันดีกว่า ตลาดครับกำลังร้อนแรง บิตคอยน์พุ่งสูงถึง เก้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ และตอนนี้ยังคงมีการแกว่งตัวอยู่ที่ระดับสูง จากการไหลของเงินทุนจากตลาดแลกเปลี่ยน มองว่าแนวโน้มของตลาดครับยังคงเป็นขาขึ้น ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ การไหลเข้าของ บิตคอยน์ในตลาดแลกเปลี่ยน และการขายของคนขุดลดลงอย่างมาก ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความกดดันในการขายลดลงครับ ตามข้อมูลจาก CryptoQuant เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ปริมาณการไหลเข้าของ บิตคอยน์ได้แตะจุดสูงสุดที่ เก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด บี ที ซี ก่อนจะค่อยๆลดลงครับในเดือนธันวาคม ปริมาณการไหลเข้าทุกวันยังคงอยู่ในช่วงระหว่าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บี ที ซี พร้อมกับการไหลออกของคนขุดที่ลดลงอย่างชัดเจน โดยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน คนขุดขาย บิตคอยน์ออกไปประมาณ สองหมื่นห้าพันสามร้อยหกสิบเจ็ด บี ที ซี ในขณะที่ บิตคอยน์ครับแตะระดับ แปดหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ แต่จนถึงวันที่ หนึ่ง มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า ทั้ง Coinbase Pro และ Binance Wallet ต่างพบการไหลออกในระดับที่ต่างกัน โดยในการขายของคนขุดเหลือเพียงแค่ประมาณ ห้าพัน บี ที ซี ต่อวัน ซึ่งนี่แสดงให้เห็นว่าตั้งแต่การเลือกตั้งของทรัมป์ ความรู้สึกของตลาดได้มีความเชื่อมั่นที่สูงขึ้น และนักลงทุนเริ่มมีแนวโน้มที่จะถือ บิตคอยน์มากกว่าที่จะขายออก บิตคอยน์เริ่มต้นปีใหม่ได้อย่างเข้มแข็ง พร้อมกับการไหลเข้าของเงินทุนที่แข็งแกร่งจาก อี ที เอฟ ถึงแม้ว่าจะมีการปิดตลาดในวันพุธ และมีการไหลออกสุทธิในวันพฤหัสบดี แต่การไหลเข้าที่แข็งแกร่งในช่วงที่เหลือของสัปดาห์ ทำให้การไหลเข้ารวมทั้งสัปดาห์อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบห้าจุดสาม ล้านดอลลาร์ โดยเพิ่มการถือครอง บิตคอยน์จำนวน สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้าสี่ เหรียญ โดยในวันพฤหัสบดีครับ ไอบิท ได้ลดการถือครองกว่า สามพันห้าร้อยสิบหกจุดห้าเจ็ด เหรียญ ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในวันเดียว แต่ในวันศุกร์ครับ อารมณ์ตลาดก็เริ่มกลับมาฟื้นตัว โดยมีการไหลเข้าอีก สองพันหกร้อยหนึ่งจุดเก้า เหรียญ โดย Fidelity เพิ่มการถือครองขึ้นถึง สามพันห หกร้อยแปดสิบสี่จุดหกสี่ เหรียญ ตลาดออปชันครับมีแนวโน้มขาขึ้นเช่นกัน โดยมีออปชันจำนวนมากครับที่กำหนดหมดอายุในเดือนมกราคม ที่ราคาการใช้สิทธิ์ เก้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ และ หนึ่งแสน ดอลลาร์ รวมถึงออปชันขาขึ้นครับที่มีกำหนดหมดอายุในเดือนมีนาคม ที่ราคาการใช้สิทธิ์ หนึ่งแสน ดอลลาร์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ และ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งคำสั่งซื้อออปชันเหล่านี้ครับถูกดำเนินการผ่านระบบโดยตรง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการเข้าร่วมอย่างกระตือรือร้นครับจากนักลงทุนรายย่อย และอารมณ์ที่คึกคัก ปัจจุบันครับ Ethereum เคลื่อนไหวอยู่ที่ สามพันหกร้อย ดอลลาร์ แม้ว่าตลาดออปชันครับจะยังมีสภาพคล่องไม่สูงนัก แต่ความผันผวนที่แฝงอยู่ของ Ethereum ยังคงสูงกว่า Bitcoin ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ หากตลาดโดยรวมครับยังคงเข้มแข็ง Ethereum ก็มีศักยภาพในการขึ้นได้อีกพอสมควรครับ Ethereum มีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยในช่วงสุดสัปดาห์ แต่ยังคงสามารถทำลายกรอบได้ครับ ยังไม่สามารถเทียบกับความแข็งแกร่งของ Bitcoin ได้ในสัปดาห์นี้ อี ที เอฟ ของ Ethereum ครับถูกลดการถือครองลงถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบหกจุดเก้าแปด เหรียญ และ Grayscale ก็ได้ลดการถือครองลงไปถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยหกจุดห้าสอง เหรียญ แต่อย่างไรก็ตามครับ นักวิเคราะห์ทางเทคนิคได้ระบุว่า Ethereum ครับยังคงอยู่ในช่องทางขาขึ้น โดยมีเป้าหมายที่ หกพัน ดอลลาร์ โดยที่น่าสนใจยิ่งไปกว่านั้นครับ คือในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาบนบล็อกเชน Ethereum ได้เพิ่ม ยู เอส ดี ซี จำนวนกว่า สองร้อย ล้านเหรียญ ซึ่งเพิ่มปริมาณเหรียญ Stablecoin และนี่ครับอาจเป็นสัญญาณที่ช่วยหนุนการขยับขึ้นของราคาในด้านของ เอ็น เอฟ ที แม้ว่ายอดขายรวมครับจะลดลงถึง สิบเจ็ดจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ แต่ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายครับยังคงเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะในตลาด เอ็น เอฟ ที ของ Ethereum แม้ว่ายอดขายครับจะลดลงกว่า ยี่สิบห้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่จำนวนผู้ซื้อครับกลับเพิ่มขึ้นถึง สิบสี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ และยังคงครองตำแหน่งผู้นำในตลาด เอ็น เอฟ ที โปรดกดไลค์กดติดตามเพื่อรับข้อมูลข่าวสารล่าสุดในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุดในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิก และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับในช่วงนี้ครับความสนใจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ควอนตัมกำลังเพิ่มสูงขึ้น โดยนักวิจัยทั่วโลกครับมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องในเทคโนโลยีควอนตัม แต่สิ่งนี้ครับกลับแฝงไปด้วยความเสี่ยงครับสำหรับวงการเงินดิจิทัล อัลกอริทึมของชอครับสามารถแก้ไขปัญหาการแยกตัวประกอบของจำนวนเต็มขนาดใหญ่ และปัญหาอัลกอริทึมแบบไม่ต่อเนื่อง ในเวลาเชิงพหุนามครับซึ่งเป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อระบบการเข้ารหัสด้วยคีย์สาธารณะทำให้ความปลอดภัยของคีย์ส่วนตัวของผู้ใช้งานครับอาจตกอยู่ในความเสี่ยง และทรัพย์สินดิจิทัลอาจจะต้องเผชิญกับความเสี่ยงอย่างใหญ่หลวง อัลกอริทึม Grover ครับสามารถลดความซับซ้อนในการค้นหาค่า hash ลงได้อย่างมาก ซึ่งคุกคามความสมบูรณ์และการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ นอกจากนี้ครับระบบ Proof to Work หรือ พี โอ ดับเบิลยู ที่ Bitcoin ใช้ในการรักษาความปลอดภัย อาจถูกทำลายด้วยพลังการคำนวณอันมหาศาลของคอมพิวเตอร์ควอนตัมทำให้เกิดความไม่สมดุลครับในความยากของการขุด Bitcoin แต่อย่างไรก็ตามครับในช่วงเวลาที่วงการคริปโตครับต้องเผชิญกับความกดดันแบบนี้ นักพัฒนาของ Solana ครับกลับแสดงความมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยม และกล่าวว่าเรายังคงปลอดภัย
ตามรายงานนักพัฒนาของ Solana ได้บรรลุความก้าวหน้าในด้านความปลอดภัยต่อต้านควอนตัมด้วย Solana Witness Vault ที่เป็นนวัตกรรมใหม่ เทคโนโลยีนี้ใช้ระบบลายเซ็นที่อิงกับ Hash ซึ่งจะสร้างคีย์ใหม่สำหรับทุกการทำธุรกรรม ระบบจะสร้าง scalar key ส่วนตัว สามสิบสอง ตัว ผ่านกระบวนการ Hash สองร้อยห้าสิบหก ครั้ง เพื่อสร้างคีย์สาธารณะที่มั่นคง และจะเก็บเพียงแค่ hash ของคีย์สาธารณะเพื่อการตรวจสอบ ซึ่งจะช่วยเพิ่มความปลอดภัยสูงสุด ในขณะเดียวกันระบบจะใช้แผนการลายเซ็นแบบ Witness ที่เป็นลายเซ็นใช้ครั้งเดียว ซึ่งจะทำลายคีย์หลังจากการทำธุรกรรมเสร็จสิ้น เพื่อป้องกันการปลอมแปลงลายเซ็นตั้งแต่ต้นทาง เมื่อรวมกับสถาปัตยกรรมที่มีประสิทธิภาพสูงของ Solana การออกแบบต่อต้านควอนตัมนี้จึงสามารถรับประกันความปลอดภัย ในขณะที่ยังคงรักษาความรวดเร็วในการทำธุรกรรมได้อย่างดีเยี่ยม
Namely, solving insanely difficult mathematical problems. The catch is that this includes cracking popular encryption algorithms, which could theoretically take down the global financial system or take cryptocurrency to zero.
หลังจากที่ Solana ครับประกาศเทคโนโลยีต้านภัยจากควอนตัมก็ไม่ต้องสงสัยเลยครับว่าได้มอบความมั่นใจให้กับนักลงทุนคริปโตที่กังวลเกี่ยวกับความเสี่ยงจากคอมพิวเตอร์ควอนตัมที่อาจจะคุกคามความปลอดภัยของเงินทุน พร้อมทั้งยังสร้างมาตรฐานให้กับวงการ ซึ่งอาจจะเร่งการพัฒนาเทคโนโลยีต้านควอนตัมในโครงการบล็อกเชนอื่นๆ โดยอย่างไรก็ตามครับเทคโนโลยีนี้ยังไม่กลายเป็นมาตรฐานทั่วทั้งเครือข่าย และผลลัพธ์จริงในการใช้งานยังคงต้องติดตามกันต่อไปครับ ซึ่งในขณะนี้ครับ Solana กำลังค่อยๆไล่ตาม Ethereum ในด้านข้อมูลบนบล็อกเชนและประสิทธิภาพทางเทคนิค โดยเฉพาะอย่างยิ่งครับในตลาดมีมคอยและการซื้อขายของนักลงทุนรายย่อย ที่ทำให้ความนิยมของมันเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วในปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นปีที่แห่งการระเบิดศักยภาพของ Solana หรือไม่ เรายังคงต้องรอดูกันต่อไปครับ ตั้งแต่ Bitcoin แตะจุดสูงสุดในประวัติศาสตร์ที่ หนึ่งแสนแปดพันสามร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมที่ผ่านมา ก็ได้เริ่มปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องครับ แต่หลังจากลดลงจนถึงจุดต่ำสุดที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ในวันที่ สามสิบ ธันวาคม มันก็ฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่ง โดยในช่วง หก วันที่ผ่านมาครับ ราคาพุ่งขึ้นกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเมื่อวานนี้ยังขึ้นไปแตะถึงระดับ เก้าหมื่นแปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหกจุดเก้าหนึ่ง ดอลลาร์อีกด้วยเมื่อปี สองพันยี่สิบห้า มาถึงครับ เราจำเป็นต้องมองอนาคตของ Bitcoin โดยมุมมองที่มีเหตุผลและขับเคลื่อนด้วยข้อมูลจากการวิเคราะห์บนบล็อกเชน วัฏจักรตลาด และปัจจัยทางเศรษฐกิจมหภาค เราสามารถหลีกเลี่ยงการคาดการณ์ราคาได้อย่างง่ายๆ และสามารถวาดภาพการเคลื่อนไหวของตลาดในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าได้อย่างรอบด้าน
ปัจจุบันดัชนี เอ็ม วี อาร์ วี Z-Score แสดงให้เห็นว่า Bitcoin ยังมีศักยภาพในการขึ้นได้อย่างมีนัยสำคัญ โดยมีระดับใกล้เคียงกับเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเจ็ด ซึ่งมีการเติบโตที่อาจเพิ่มขึ้นได้หลายร้อยเปอร์เซ็นต์ ดัชนีสำคัญอีกตัวหนึ่ง อย่าง Pi-Cycle ก็กำลังแสดงให้เห็นว่าระยะห่างระหว่างเส้นบนและล่างกำลังขยายตัวขึ้นอีกครั้ง ซึ่งบ่งชี้ว่ากำลังมีโมเมนตัมขาขึ้นกลับมาแล้ว จากการวิเคราะห์แนวโน้มในอดีต Bitcoin มักจะเข้าสู่ช่วงพักตัว หกถึงสิบสอง เดือน หลังจากการลดรางวัลบล็อกหรือ halving ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการเติบโตที่สูงขึ้นอย่างมาก นอกจากนี้แผนภูมิหลักของวงจรบิตคอยน์ที่รวบรวมข้อมูลการประเมินค่าแบบ on-chain ยังแสดงให้เห็นว่าเพดานตลาดปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น ดอลลาร์ และยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งยิ่งเสริมความเป็นไปได้ในการเติบโตอย่างต่อเนื่อง
ย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบ ครับ Bitcoin ได้พุ่งขึ้นจาก สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ไปจนเกือบ เจ็ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเพิ่มขึ้นมากกว่า สามจุดห้า เท่าในตอนนี้ครับ หากมีการกลับมาของตลาดกระทิงอีกครั้ง แม้จะคำนวณการเติบโตในแบบอนุรักษ์นิยมที่ สองถึงสาม เท่า Bitcoin ครับก็อาจจะทะลุจุดสูงสุดใหม่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ถึง สองแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐได้ ถึงแม้ในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับตลาดจะแสดงถึงความผันผวนอย่างเห็นได้ชัด แต่ Bitcoin ครับก็ยังคงพุ่งขึ้นอย่างเข้มแข็ง และเผชิญกับการแข็งค่าของดัชนีดอลลาร์สหรัฐหรือ ดี เอ็กซ์ วาย ก็ตาม เพราะ Bitcoin และ ดี เอ็กซ์ วาย ครับมักจะมีความสัมพันธ์ที่สวนทางกัน หากอนาคตของ ดี เอ็กซ์ วาย อ่อนค่าลงครับ Bitcoin อาจจะได้เห็นถึงการพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วอีกครั้ง จากข้อมูลบนเชนครับและแนวโน้มตลาด ดูเหมือนว่าในปี สองพันยี่สิบห้า การเติบโตของ Bitcoin ครับจะยังคงดำเนินต่อไป แน่นอนว่าประวัติศาสตร์ครับไม่ได้เป็นตัวบ่งชี้ที่แน่นอนสำหรับอนาคตแต่ทุกสัญญาณที่แสดงให้เห็นบ่งชี้ว่าการแสดงของ Bitcoin อาจจะเพิ่งเริ่มต้นเพียงข้อมูลและเพื่อการศึกษาเป็นหลัก
อีลอนมัสก์ กลับมาทำอะไรที่สร้างกระแสอีกแล้วครับเขาได้ประกาศปรับอัลกอริทึมครั้งใหญ่ของแพลตฟอร์ม X โดยมีเป้าหมายในการส่งเสริมเนื้อหาที่ให้
พร้อมทั้งลดข่าวด้านลบครับเพื่อสร้างพื้นที่ในการสื่อสารที่มีความคิดบวกและมีคุณค่ามากขึ้น แม้แนวคิด จะดีครับ แต่ก็มีคำถามตามมามากมาย เช่นว่าอะไรคือนิยามของข่าวที่ให้ข้อมูลและข่าวด้านลบ จะกำหนดอย่างไร และความแตกต่างระหว่างอุดมคติและความเป็นจริงทำให้การปฏิรูปนี้ต้องเผชิญกับความท้าทายไม่น้อยเลยทีเดียวครับ
หลังจากที่อีลอน มัสก์ประกาศการปรับอัลกอริทึมบนแพลตฟอร์ม X ได้ก่อให้เกิดความไม่พอใจอย่างรุนแรงจากผู้ใช้งาน หลายคนกังวลเกี่ยวกับมาตรฐานการเซ็นเซอร์ที่ไม่ชัดเจน ซึ่งอาจจำกัดเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ในขณะเดียวกันผู้สร้างเนื้อหาก็ได้รับผลกระทบจากอัลกอริทึมใหม่ ซึ่งบังคับให้พวกเขาปรับทิศทางการสร้างเนื้อหา เนื้อหาหมวดบันเทิงและศิลปะ รวมถึงเนื้อหาหลากหลายชนิดอื่นๆ อาจเสี่ยงที่จะสูญเสียการเข้าถึงหรือการมีผู้ชม ขณะที่เนื้อหาคุณภาพสูงที่มีผู้ติดตามน้อย ก็มีโอกาสที่จะถูกมองข้ามมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีความกังวลเกี่ยวกับความแม่นยำของอัลกอริทึม ซึ่งอาจทำให้ผลงานดีๆถูกกระทบโดยไม่ได้ตั้งใจ เมื่อไม่นานมานี้ มัสก์ได้ลบบางฟีเจอร์ขั้นสูงจากบัญชีบางบัญชี เนื่องจากมีการถกเถียงทางออนไลน์ ซึ่งยิ่งทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับความยุติธรรมของอัลกอริทึมมากขึ้น
Elon Musk's takeover of Twitter way back in twenty twenty-two was controversial for a whole load of reasons, but his basic aspiration to protect freedom of speech and improve transparency on a platform that had sort of become the global town square was laudable. Nearly two years on, however, that's not really how things have panned out.
Twitter, or X as it's now known, has become a far more divisive place.
ณขณะนี้ครับทั้งอีลอน มัสก์และทีมงานของ X ยังไม่ได้มีการตอบสนองต่อเสียงคัดค้านจากภายนอก แต่อย่างไรก็ตามครับจากมุมมองทางธุรกิจ การมีส่วนร่วมของผู้ใช้งานได้ลดลงจากความไม่พอใจครับและนักโฆษณา ก็เริ่มจับตามองดูอนาคตของแพลตฟอร์มนี้ ส่งผลให้อนาคตทางธุรกิจของ X ครับถูกมองในแง่ลบ โดยก่อนหน้านี้ครับเจ้าฉางเผิงที่เคยยกเลิกการติดตามอีลอน มัสก์ได้ฟื้นฟูความสัมพันธ์ของเขาอีกครั้ง โดยไม่เพียงแต่เอ่ยถึงอีลอน มัสก์หลายครั้งบนโซเชียลมีเดียแต่ยังแสดงความชื่นชมครับในงานวิจัยของเขาอย่างเปิดเผยอีกด้วย เมื่อโดนัลด์ทรัมป์ครับใกล้เข้าสู่ทำเนียบขาว อีลอน มัสก์ครับผู้ช่วยสนับสนุนการเลือกตั้งของทรัมป์กำลังจะกลายเป็นบุคคลสำคัญในวงการการเมืองและธุรกิจของสหรัฐ และการยกย่องอีลอน มัสก์ของเจ้าฉางเผิง ก็ยิ่งทำให้เกิดการคาดเดาที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่าย ซึ่งดูเหมือนว่าจะมีเจตนาในการรักษาความสัมพันธ์ที่ดี และการร่วมมือกันอย่างต่อเนื่อง Bitcoin เพิ่งฉลองครบรอบ สิบหก ปีไปครับ แม้ว่าในช่วงแรกจะเป็นการเริ่มต้นอย่างเงียบๆและเรียบง่าย แต่ก็ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับวิศวกรกลุ่มหนึ่งที่มีความคิดเหมือนกัน ซึ่งได้พัฒนาเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง และผลักดันวิสัยทัศน์ของการกระจายอำนาจ ในวันนี้ครับเรามาร่วมฉลองให้กับความสำเร็จที่เปลี่ยนแปลงโลกนี้กัน หากย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ตลาดคริปโตได้ช่วยสร้างประวัติศาสตร์หลายครั้ง ในช่วงต้นปี เอส อี ซี ได้อนุมัติให้ Bitcoin Spot อี ที เอฟ ในเดือนมีนาคม Bitcoin ทะลุ เจ็ดหมื่นสามพัน ดอลลาร์ ทำสถิติสูงสุดในรอบ สาม ปี ในเดือนกรกฎาคมครับ Ethereum Spot อี ที เอฟ ได้ถูกเปิดตัวขึ้นมา แม้ว่าตลาดครับจะตอบรับไม่ค่อยดี แต่ยังคงเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญ ในเดือนพฤศจิกายนครับ โดนัลด์ทรัมป์ได้รับเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดี Bitcoin ได้เข้าสู่ช่วงตลาดกระทิง การลงทุนใน Bitcoin จากบริษัทจดทะเบียนและรัฐบาลหลายประเทศเพิ่มขึ้นอย่างมาก ในฐานะสินทรัพย์สำรอง และสำคัญที่สุดครับ Bitcoin ได้ทะลุ หนึ่งแสน ดอลลาร์ในช่วงปลายปี ทำให้ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับปิดฉากได้อย่างสมบูรณ์แบบ สำหรับการเฉลิมฉลองความสำเร็จนี้ครับ ช่องของเราก็ได้เตรียมของขวัญพิเศษ เอาไว้ต้อนรับปีใหม่ให้สำหรับแฟนๆทุกท่านไว้เรียบร้อยแล้วครับ
การถ่ายทอดสดครั้งแรกของ บี ที วี ในปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับรางวัลสุดพิเศษ แฟนๆ สามารถเข้าร่วมได้ง่ายๆ เพียงแค่แชร์ลิงก์การถ่ายทอดสด และส่งสกรีนช็อตไปยังอีเมลที่กำหนด พร้อมทั้งกดติดตาม at btv underscore cn ก็มีโอกาสได้ลุ้นรับรางวัลมากมาย รวมถึง Balance Node ที่มีมูลค่าสูง ดอส เครื่องขุด วัน จี เจ็ด วัน มีทั้งหมดกว่า สามสิบ รางวัล หนังสือ Blockchain and Trap และของที่ระลึกสุดพิเศษ เช่นหน้ากากและเสื้อยืดแบรนด์ บี แอล เอส ซี พร้อมทั้งคูปองส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับสมาชิกซีน่าเว่ยปัวนอกจากนี้เพื่อขอบคุณผู้สนับสนุน บี ที วี เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษ ผู้ที่ซื้อเครื่องขุด ดอส แบบครบเครื่อง ห้า คนแรก จะได้รับ Balance Node เพิ่มฟรีอีกหนึ่งตัว Goldman Sachs ได้ออกมาประกาศล่าสุดว่าพวกเขาคาดว่าราคาทองคำจะขึ้นไปถึง สามพัน ดอลลาร์ในปีนี้ แต่ตอนนี้พวกเขาตัดสินใจที่จะเลื่อนการคาดการณ์ไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบหก ดูเหมือนว่าตลาดทองคำจะยังต้องรออีกสักหน่อย Binance คาดว่าจะหยุดการฝากและถอนเหรียญ Dymension หรือ ดี วาย เอ็ม เวลา ยี่สิบ นาฬิกาของวันนี้ เพื่อรองรับการอัปเกรดเครือข่าย ตามที่ The Bitcoin Office ของเอลซัลวาดอร์เปิดเผย ประเทศเอลซัลวาดอร์มี Bitcoin ทั้งหมด หกพันเก้าจุดหนึ่งแปด เหรียญ มูลค่ากว่า ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ แซม อัลต์แมน ซี อี โอ ของ OpenAI ได้ประกาศผลิตภัณฑ์เทคโนโลยีล้ำหน้าหลายรายการที่จะเปิดตัวในปี สองพัน ยี่สิบห้า ซึ่งรวมถึงปัญญาประดิษฐ์ทั่วไปหรือ เอ จี ไอ ตัวแทนอัจฉริยะ เวอร์ชันอัปเกรดของ จี พี ที โฟร์ การจัดเก็บข้อมูลที่มีความจำแรงขึ้น ขนาดหน้าต่างบริบทที่ใหญ่ขึ้น โหมดสำหรับผู้ใหญ่ ฟังก์ชันการวิจัยเชิงลึก โซล่าที่มีพลังมากขึ้น และฟีเจอร์การปรับแต่งที่มีความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ตามข้อมูลจาก จี เอ็ม จี เอ็น มูลค่าตลาดของ เอฟ เอ ไอ ซึ่งเป็นเหรียญแนวคิดด้านปัญญาประดิษฐ์บนเครือข่าย Base ได้ทำลาย หกร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ โดย เอฟ เอ ไอ ทะลุราคา ศูนย์จุดศูนย์แปด ดอลลาร์ ทำลายสถิติสูงสุดใหม่ และมีการเพิ่มขึ้น แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา
เอาเลยครับ และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ ช่องของเราครับมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการคริปโต บล็อกเชน และเหมืองขุด มีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกครับ หากคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า ก็อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม และสมัครเป็นสมาชิกของเราเพื่อรับเคล็ดลับความมั่งคั่ง ได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ มาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเราไปพร้อมกัน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ